เลยนะ
อ่าสวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam เดี๋ยวขออนุญาตพูดเสียงเบานิดนึงนะคะ วันนี้ก็มาแนะนำร้านทำผมทำสีผมเนาะทำสีผมอย่างเดียวใช่ปะ
ใช่ค่ะ
สีผมอย่างเดียวนะคะ แล้วก็อ่าชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อยสิ
ชื่อนกเล็กค่ะ
อ่าน้องนกเล็กนะคะ อันนี้เป็นทำที่เจเล้งเออบางคนอาจจะไม่รู้ว่าเจเล้งข้างหลังมีที่ทำผมด้วย เพราะว่าเขาจะมีทำผลิตภัณฑ์ของเขาก็คือแพตตี้เนี่ยนะคะ อันนี้สำหรับพวกแฟชั่นสีแฟชั่นนะคะแต่สำหรับดิฉันแล้วอายุอานามนะคะเท่านี้แล้วขอปิดงอกนะฮะบางที เหตุผลที่เลือกคือว่ามันไม่มีแอมโมเนีย อืม ไม่มีแอมโมเนียสำหรับเพราะว่าเป็นคนผมยาวเร็วมาก แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็ต้องทำบ่อยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งทำแอมโมเนียก็ยิ่งพัง แต่ถ้าเกิดเราใช้ตัวนี้บอกได้เลยว่า ไม่มีแอมโมเนีย ผมไม่มีไฮโดรเจนอ่ะพูดผิดแอมโมเนียวะเฮ้ย
เหมือนกัน
<laughs> เหมือนกันปะเออมันมันจะไม่พังแล้วก็ที่มาทำเดือนไม่ถึงเกือบถึงเดือนไม่ถึงเดือนเนาะ
ค่ะ เดือนละสองครั้ง
เดือนละสองครั้ง ก็สนนราคานี้อยู่ที่สามร้อยเก้าสิบใช่ไหม
ใช่
แล้วถ้าแฟชั่นนะคะ
สองร้อยยี่สิบ
แฟชั่นสองร้อยยี่สิบ
แต่ตรงนี้เลยไม่ได้
แต่การนี้ก็มากน้อยจะใช้กี่กล่องขึ้นอยู่กับว่าความยาวของผมและความหนาของผม
แล้วแต่ความยาว จะเป็นสี่
แล้วก็เอ่อมีค่าทำนะฮะน้ำกระจิตมีกระจายก็ร้อยหนึ่งใครอยากให้มากกว่าร้อยหนึ่งก็ยินดีรับค่ะ หาตามหาน้องนกเล็กได้ที่เจเลงก็เดินเข้ามาแล้วก็เจเลงแล้วก็เดินตรงเข้ามาข้างในเลย อีกนิดนึงก็ถึงเจเลงแล้วค่ะ
ค่ะ
ถึงตัวเจเลงนะฮะ <laughs> หมายถึงว่าตัวเจเองอ่าแล้วก็จะบอกว่าอันนี้เป็นของญี่ปุ่นดีมากทำไม่ทำให้ผมเสีย ที่เห็นสีผมสวยทุกครั้งก็คือใช้อันนี้แหละค่ะ ก็แอบแวบมาทำแวบมาทำนะฮะ แล้วก็ยังมีตัวที่บำรุงอีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็ดีเหมือนกันผสมกับน้ำมันมะพร้าวเนาะ
ใช่
เท่าไหร่เอ่ย
สามร้อยสี่สิบ
สามร้อยสี่สิบเอาไปทำเองที่บ้านได้ แล้วก็มันมีแว็กอะ
เป็นเคลือบ
แว็กเคลือบก็เป็นสีต่างๆนะฮะสำหรับพวกทำแฟชั่นทำผมแฟชั่นอย่างสีทองสีอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้ตัวนี้เคลือบอีกทีหนึ่งก็จะเป็นแบบออกอมเขียวอมเทาอมอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วแต่ความสะดวกก็บอกไว้เลยว่าเอ่อง่ายๆเลยถ้าไปเทียบกับราคาช่างทำผมที่อื่นก็ถูกถูกกว่าแล้วก็ถูกมากแล้วก็ก็ก็ดีนะหมายถึงว่านั่งกันเต็มเลยดูเด <laughs> อืม แล้วอีกอย่างหนึ่งว่า ถ้าคนที่รักสุขภาพผมบอกได้เลยว่า การทำสีผมบ่อยๆมันจะมีผลมากกับการที่ผมผมเสียถ้าไงวันนี้ฝากน้องนกเล็ก ก็ไม่เล็กนะน้องเนี่ย
ใหญ่ค่ะหน้าใหญ่
เออหน้าใหญ่ตัดหน้ามาด้วยอ่าถามหาน้องนกเล็กได้ที่รันเจเลงนะคะ สวัสดีค่ะ